เบิ่งดูน่ะ เนี่ย
น้อยยัง
ฮะ
ปาดอันนั้นหัวใหญ่
หุ่นอะ
มีหัวเดียว
ว่า
ว่าอันนี้ก็มี
นี่ นี่อย่ามาหัวเดียวอะไรล่ะไอ้นี่มึงแหกตาดู
<laughs>
มึงดูซะก่อนว่ามีกี่หัวนี่มันยังไม่ใหญ่นะเนี่ย นี่
ลากมันขาด
จากเดือนนะพี่
3 เดือน
3 เดือน
ก็ตีไปเลยมัน3 เดือนนะ
อืม
เออ
มันอยู่ลึกมั้ง
จ้ะ
เออ
เอากอใหม่
เบิ่งลองเบิ่งก่อไม้ดูล่ะ
พี่
หืม
มันจะบ่รบกวนพี่บ่
บ่ได้ยากบ่ได้ยากเลย
เอออันนี้กอนี้นะคะ
อืม
อย่าเพิ่งเดี๋ยวกบที่เดียวเดี๋ยวรู้ซอยกบ
เอาอย่าเฝ้าแม่เนาะคนมาท่านน่ะทาย
เออดูกออื่นน้ำ เดี๋ยวจะว่ามีแค่กอนี้กอเดียวนะคะเดี๋ยวมาดู
เออ ต้นใหญ่ๆเอาต้น
เอกตามวิวตามมายัง
ใหญ่ๆ
ถ่ายอยู่ไหม
หยุดถ่ายไปแล้ว
เอ้ยสำคัญเลยนะลูก
เอาต้นใหญ่ๆเอาต้นใหญ่ๆ เอาดินใหญ่ๆดินเยอะๆนั่นน่ะ
นี่นะคะ เรามาดู
มีไหม
ผลงานมัน3 เดือนเนาะ
โอ้
โอ้ยเขาทายอยู่ด้วยอ่ะ
เอาท่าบ่
นี่นะจ๊ะ
โอ้ยเนี่ยใส่ปุ๋ยให้ยังวะ เอาขุดไปตั้งพุ่นเองไปตั้งพุ่นเดี๋ยวค่อยคุยตั้งนี้เอง
ถ่ายตลอดเลยนะลูกนะ
ตัวเนี่ย สองหัวสามหัวแล้ว น้อย
จ้ะ
สามหัวแล้วเด้อ เอามีสามหัวหนึ่ง
นี่ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างพุ่นเด้สี่
ดูท่าทางหัวใหญ่ลำดิพี่
ห้า เออโห
1 2 3 4 4นะคะ นี่นะคะ 1 2 3 4 5 6
พี่
7 7
พี่
8
หมดไป
เอออันนี้แหละ
ดำอยู่ข้างล่าง
ของมันอยู่ใต้ดินเนาะ
เนาะมันเหลือบ่เห็นเนาะ
กระทบหลายกระยามันตาย
แมน
<laughs> โอเค
เอาอีกบ่
บอเดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอสัมภาษณ์แล้วพี่
เอาเถอะ
โอเค